ศพสองศพสามค่อยๆผ่านไป
สอง สบสามค่อยๆผ่านไปรู้เหตุคิด
ลงผิดทิศทางภูมิใจ ก่อนเดินมาถึงวันนี้
เต็มทีมเลย
ขอบคุณหันษา โอ้ หางเครื่องมีผู้เดียวไว้บ่พ่อวะ อ้วน
ไปที่ไทยไป
แจ๋วเลย
ฮะฮะ
หมึกตังเลย
ไปไปไทย
โอ้ no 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 no
ไปไปไทยให้บัด
แจ๋วเลยจังหมึกตังกระดาษเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ฟังก่อนหนูไม่ใช่หินผา
อ๋อ
โอ้โอ้โอ้ โอ้พวกพันก็ไปมั่วกับเขา
ไม่ได้ซื้อขายกันชา
โอ้ยนักร้องขอยห้องไม่ได้ออกมา
นายมองและส่งสายตาฉันภาวะใจ
แดนเซอร์แดนเซอร์ออกมาไกลๆนักร้องคอยเนี่ย ไปบีบคอแล้วอยู่หัน
ไปตายเสีย
สัเจอ
หันหน้าไปทางหลังไอ้ที่ไปตายเสียเถอะ
เข้าหา
ตัวดีว่าเรียกตัวบาทนี่
หัวนา เดียวใจและฉันโล่งใจ
แดนเซอร์บอกแล้วบอกออกมาไกลๆ
ได้เจอไอ้ข้อความ
นักร้องข่อย
เป่า
ฝากตัวรับใช้นายเป่าหัวผู้ฟังทางเดินนาย
ขึ้นเป็นบาทบาท
ส่งไปสู่ความตายชื่อเสียงของฉันเลื่องลือ
สงสัยสิเมาจัด กา โอ้
ศพแรกผ่านไปศพสองศพสามค่อยๆผ่านไป
ย
ลงผิดทิศทางภูมิใจ
ตายห่า มือเขาจะมาขายดอกไม้เด้อครูบา
ผ่านเดินมาถึงวัน
ครูบา
นี
ครูบา
้
มือเขาจะมาขายดอกไม้เด้อครับ โอ้ย
ขามาใส่แล้วข้าว